สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ อ้าวดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับสำหรับ2ทีมงาน ระหว่างบุญรอดกับดั้มกรีนครับ เจ้าเขียวมรกตลงไปแล้วครับเมื่อกี้นี้ ต่อด้วยเจ้าก้านยาวครับนี่2ทีมงาน ขุดที่เดียวกันครับมันก็จะมีอะไรวุ่นๆวายๆสักนิดหน่อย อ่ะนี่บรรยากาศ ยามเช้าๆครับ บรรดาหกล้อก็ เริ่มมาแล้วนะ แต่ทีมงานหกล้อน้ำกีนี่มาครบทุกคันแล้ว4คัน แต่ของบุญรอดนี่ มาอยู่3คันครับ บังลุย หัวหน้านุแล้วก็บักต่อซูโม่ อีก3คันยังไม่มาฮะ ยังไม่มา แต่หัวหน้านุนี่ เมื่อเช้านี่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเนื่องจากล้อหน้ายางรั่ว ถอดไปปะอยู่นะ นี่ถอดไปปะอยู่ ดีนะที่มีบล็อกทด ไว้สำหรับถอด ถ้าเอารถมาเปลี่ยนด้วยมาปาให้ด้วยหน้างานนี่ หลักพันนะฮะหลักพันเลยฮะ โอ้โห ก็เลยใช้ถอดเองดีกว่า แล้วก็เอาไปปะ อ่ะเริ่มขยับเขยื้อนกันแล้วฮะ ตอนนี้ก็ของบุญรอดก็วิ่งอยู่แค่ได้แค่2คันครับ คันน้องนัดนี่มีปัญหาเรื่องแอร์ ทำแอร์อยู่ อ่ะเสียเตอร์ไปเกียร์เอาอะไรนะ เอาต่อยาง ทำไมจะตักตรงนี้ก่อนเลย อ่ะเช้านี้เสียเต้ยขอตักตรงนี้ก่อนเลย เพราะว่าระยะทางมันจะเริ่ม สั้นขึ้นมาแล้วฮะ เสียเต้ยบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำให้รถวนครับ วนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆ ถ้าทำได้นี่เราก็จะได้ดินอีกเยอะนะ ถ้าทำไม่ได้นี่ เราก็จะได้ปริมาณดินที่น้อยลงเพราะว่าอะไร แขนเจ้าก้านยาวมันเอื้อมไม่ถึงครับ มันก็จะเหินขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย บ่อลูกนี้มันก็จะเหินขึ้นเรื่อยๆ ถ้าทำวนได้นี่ ก็จะได้ดินอีกเยอะครับ ดูบ่อของบุญรอดไปก่อน เมื่อวานนี่ไม่ได้ถ่าย YouTube เลยวันหนึ่งติดธุระ เลยขอโทษทีฮะเพราะว่า ธุระจริงเป็นจริงๆ ธุระอะไรเดี๋ยวคอยดูครับ คอยดูคอยติดตามว่า ทำไมเมื่อวานนี้บุญรอดถึงไม่ได้ถ่าย YouTube ติดธุระไปทำอะไรมา เดี๋ยวคอยดูกันนะฮะคอยดูกัน ว่าธุระของบุญรอดคืออะไร แต่บอกคำเดียวว่าเซอร์ไพรส์ฮะ อ้าว ทีมงานนู้นก็เริ่มแล้ว เริ่มตักแล้วครับ บ่อลูกนี้ เอาไปลงงานเหมาเลยนะ สำหรับเจ้าเขียวมรกต ตักนี่มันต้องพูดถึงครับโอ้โห ทางนี่ต้องเนียบเห็นไหม เอารถไถนี่ทำทางแต่เช้าเลย ทั้งที่บ่อทั้งทางวิ่งออกไปฮะ ไม่เรียบไม่ได้ฮะโอ้โหใส่ขนาดนั้นตกหลุมมาปักทีแหนบเนิบหักหมดนะ เลยต้องเรียบนี่พี่เนียวกำลังขับรถไถ ป่านะฮะ เสียเต้ยว่าจะวนออกด้านข้างครับทำทางลงอยู่ นี่ฮะ จะไม่ขึ้นตรงกลางนะถ้าขึ้นตรงกลางนี่จะได้ปริมาณดินน้อย ขึ้นด้านข้างเอาครับใช้วนเอานี่กำลังแต่งทางลง เดี๋ยวเราไปดูเจ้าเขียวมรกตกันดีกว่า นี่ลงไปแล้วฮะ เสียเต้ยลงไปแล้วครับโอ้โหกะว่าจะเอาขึ้นข้างกันเลยเหรอ ขึ้นเหมือนกันครับ การขุดบ่อลึกๆนี่ จะต้องทำทางขึ้นทางด้านข้างนะ ถ้าขึ้นตรงๆจะได้ปริมาณดินน้อย นี่ขึ้นใกล้ๆกันเลยฮะ แต่ของบุญรอดดีตรงที่ว่าไม่ใช่งานเหมาครับงานเป็นเที่ยว ก็เลยทางนี่ แต่งพอได้วิ่งก่อนก็ได้ เดี๋ยวลงมาเดินดูดีกว่านี่ ต้องให้เนียบเลยนะ ทางอ่ะทีมงานเนี้ย ไม่เนียบไม่ได้ เดี๋ยวแหนบมีสิทธิ์หัก บ่อลูกนี้เจ้าเขียวมรกตนี่ จะขุดลึกเท่ากับ ทีมงานบุญรอดหรือเปล่า พอบุญรอดได้แค่นั้นแหละความลึกมันแข็งแล้ว นี่สูบน้ำรอบที่สองแล้วนะ รอบแรกสูบแล้วมาช้าน้ำเลยซึมลง นี่ก็เลยมาขุดรอบที่สอง นี่ โอ้ เดินไปดูใกล้ๆกันเลยฮะ ถึงแผ่นหินเหมือนกันแล้ว นี่ จะเอาระดับนี้หรือว่าจะเอาลงลึกอีก นี่ถึงระดับแผ่นดินสีแดงเนี่ยนะฮะนี่ ทีนี้จะเจาะลงได้อีกเปล่าเดี๋ยวต้องมาคอยดูฮะ แต่บ่อลูกนี้มันดีตรงที่ว่ามันแข็งครับ วิ่งตอนไหนก็วิ่งได้ ฝนตกก็วิ่งได้แค่ปาดทางเอา โอ้ดูทางขึ้นของทีมงานดัมกีนดิ อ้าวเสียเต้ยก็ตักแล้วตักตรงนู้นแหละ ใช้วิธีเอาขอนไม้รองฮะ รองหกล้อไม่ให้ไหลลงมาฮะ โอ้พี่เนียว ผมว่ามันเรียบแล้วนะ กะว่าจะไม่ให้มีหลุมมีบ่อเลยไง โอ้ทางด้านนี้ ยังอีกครับหรือพอแล้ว โอ้โห ตักแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายนี่ บอกคำเดียวครับว่าไม่มีขาดทุนหรอก ถ้าตักแบบนี้ จะเหลือเที่ยวเท่าไหร่เดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะ ศพงานเหมาของ ทีมงานดัมกีนี่ จะเหลือเที่ยวกันเท่าไหร่ไต่แบบนี้ จะชนจะถอยหลังมาชนกัน เหยียบหน้าหน่อยเหยียบหน้าหน่อยอย่ามันจะชนอย่ามันจะชนนี่ท้ายเจ้าเขียวมรกตนี่เกือบโดนเลยนะ ต้องคอยดูด้วยครับ ไม่ใช่แย่ตะพื้ตะพือมา อ่ะทางด้านนู้นก็เริ่มตักกันนะ วิ่ง2 คันก่อน หัวหน้านุยางรั่วน้องนัดคอมแอร์พัง ก็เลยวิ่ง2 คันก่อน เซมากุเตะยังไม่มา หัวหน้าวายยังไม่มาฮะ นู่นถ้าช่วงนั้นมันจะมีลูกรังผสมด้วยนะฮะบ่อนี้ นี่ช่างเขียวก็ไม่ยอมเหมือนกันเก็บทุกรายละเอียดเก็บให้หมด ดินมันมีค่าฮะ อ่ะถอยมาครับถอยมา จะดูฝั่งไหนก็ดูเอานะครับนี่ทางด้านนี้ก็เจ้าเขียวมรกต ทางด้านนู้นก็บุญรอดครับ เจ้าก้านยาว นี่มาแล้วครับช่างเหวียงเรา นอนบอคนแรกนะแต่ทำไมไปเอาคนคิวสุดท้ายล่ะ โอ้ไม่คิวสุดท้ายสิคิวรองบวย โน่นโน่นโน่นเห็นไหมฮะเสียเตยเอาขอนไม้หนุนไว้ ไม่หนุนไม่ได้นะ เดี๋ยวหกล้อไหลลงมาที่บ่อ จะเอาดินก็จะต้องมาปัดทิ้งอีกใช้วิธีเอาขอนไม้หนุนเอาฮะ โน่นเดี๋ยวบักต่อซูโม่กำลังถอยลงมาฮะ ถอยลงมาก็มีไม้ขอนไม้คอยหนุนไว้ นุนไว้ได้ไหมนี่ บุญรอดวันนี้กำลังจะเปลี่ยนทางวิ่งนะครับ ให้วิ่งออกด้านข้างเอาค่ะ เพื่อจะได้ดินเยอะๆ ถ้าออกตรงๆจะได้ปริมาณดินน้อย สำหรับทีมงานบุญรอด โอ้ พี่เหนียวนี่ยัง ปรับยังไม่ยอมเลยโอ้โห ดูดิ จะเอาให้เรียบหมดเลยหรือไง เครื่องสูบน้ำก็ยังไม่เก็บนะครับ คอยสูบไว้เดี๋ยวน้ำมันซึมมา นี่ถ้าน้ำมันพังขึ้นมาเนี่ยโอ้โหรถ ถอยกันขึ้นทันกันหรือเปล่า ถ้ากำบังไอ้นี่มันแตกขึ้นมาเนี่ยที่กั้นน้ำเนี่ย สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ